เบาใจมากๆ เนื่องจากว่าที่ออฟฟิศนะคะ มีติด CCTV แอปพลิเคชันนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายมาก ทนแดดทนฝนทนลมหนาว ชีวิตอยู่ในความปลอดภัย เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ เอ๋เป็นคนที่ทำงานตลอดเวลา แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถึงแม้จะเข้าออฟฟิศบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ต้องบอกเลยว่าเบาใจมากๆ เนื่องจากว่าที่ออฟฟิศนะคะ มีติด CCTV ยี่ห้อ Pixel ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าออฟฟิศเอ๋เนี่ยส่วนใหญ่แล้วน้องๆ ก็จะเป็นน้องๆผู้หญิง ถ้าเราอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง ก็รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นห่วง สิ่งสำคัญที่ทำให้เอ๋เลือก CCTV ของ Pixel เลยอะบอกได้เลยนะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเวลาพวกแอปพลิเคชันอะไรอะมันเข้าใจยากเสียเหลือเกิน แต่ของ Pixel นะคะ เข้าใจง่ายมาก ๆ ทุกอย่างมีระบบเตือนผ่านมือถือ ที่สำคัญคือกล้องเนี่ยค่ะหมุนได้ 180 องศา แล้วมากกว่านั้นอีกนะ คือในรูปแบบของระบบเนี่ยนะคะ ยังสามารถเทียบ play ภาพย้อนหลังได้ด้วย ทุกอย่างมีอัดเข้าไปในระบบ เราสามารถเรียกกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ และในห้องประชุมของเอเนี่ยยังติด CCTV ที่สามารถสื่อสารกับน้องได้ด้วย เรียกว่าบางทีเนี่ยเราอยู่ข้างนอก เราสั่งงานน้องเข้ามาใน CCTV เนี่ยเราก็ทำได้เลย น้องๆ คะ ตอนนี้เปิดไฟล์ Presentation PowerPoint หน้า 4 เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละข้อเลยของที่เราจะต้องประชุมกันพรุ่งนี้ และเอมีติดอยู่ที่หน้าออฟฟิศแบบนี้นะคะ บางทีรถมาจอดขวางทางบ้างมาอะไรบ้าง ทุกอย่างมีระบบเตือนเข้ามือถือค่ะ เตือนเข้ามาในไลน์ของเราตลอดเวลา เรียกว่าเตือนกันได้ทั้งวี่ทั้งวัน อยู่ข้างนอกทำงานข้างนอก ก็สามารถเห็นความเคลื่อนไหวของน้องๆในออฟฟิศได้ และแอปพลิเคชันนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายมาก เรียกว่าโหลดเข้ามาทีเดียวรู้เรื่องเลย แล้วก็ใช้ไปได้ตลอดด้วยนะคะ มีทั้งระบบเตือน มีทั้งระบบดูย้อนหลัง เรียกว่าอยู่ประเทศไหนก็สามารถทำงานได้แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ในออฟฟิศ เรียกว่ามั่นใจเต็มที่จริงๆนะคะ CCTV ของ Pixel นะคะทำให้ชีวิตเอกง่ายดายสะดวกมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่รู้สึกกับตัวเองมากๆเลยก็คือ รู้สึกว่าชีวิตของเราอะค่ะอยู่ท่ามกลางการดูแล แล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยปลอดภัย รวมทั้งชีวิตของน้องๆที่ออฟฟิศด้วยนะคะ ปลอดภัยไร้กังวลจริงๆ พอได้ลองติดที่ออฟฟิศอะตอนนี้รู้เลยว่าจะต้องติดที่บ้านด้วย ที่บ้านเอนะคะ มีผู้สูงอายุแล้วก็มีเด็กเล็ก ๆ ด้วย CCTV ของ Pixel เนี่ยซูมได้มากถึง 4 เท่าเลย เอว่าเราซูมดูหลานๆนะคะหรือว่าซูมดูคุณแม่เนี่ยได้สะดวกง่ายดายมากๆ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กเล็กนะคะ หรือมีคนที่จะต้องดูแลเอแนะนำเลยค่ะ ว่าจำเป็นจะต้องติด CCTV ของ Pixel นะคะ ทนแดดทนฝนทนลมหนาว แล้วก็ติดตั้งง่ายดายมาก ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะวุ่นวาย ไม่มีความวุ่นวายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ติดตั้งง่ายใช้งานสะดวกรวดเร็ว ชีวิตอยู่ในความปลอดภัยภายใต้ CCTV ของ Pixel ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปโดยตรงได้เลยที่ Line @Pixel CCTV แล้วก็ Facebook Pixel CCTV เช่นกันค่ะ ติดต่อปุ๊บ มาติดตั้งปั๊บ CCTV Pixel เป็นของที่ทุกบ้านทุกออฟฟิศทุกสถานที่จำเป็นต้องมีค่ะ ชีวิตใครใครก็รัก ชีวิตเราควรจะปลอดภัยให้ CCTV ของ Pixel มาดูแลนะคะ